สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมไปเจอบทความของอัลเบโต กาเซียนะฮะ ซึ่งเขาตีพิมพ์อยู่ใน The Writers Fight Club นะฮะ น่าสนใจมากเขาพูดถึงคุณปู่ของเขานะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกคนหนึ่งที่เขาเคยเห็นมาเลยก็ว่าได้นะฮะ มีชีวิตที่ดีมาก มีลูกหลานห้อมล้อมนะฮะ มีชีวิตที่แข็งแรงด้วยนะฮะ แล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองอะไรที่แบบมากกว่าที่คุณปู่เขาหวังไว้มากๆเลยอะคือเหมือนจะเป็นคนที่โชคดี โชคอาจจะอธิบายส่วนหนึ่งแต่คุณปู่ก็มีความลับที่เขาสอนลูกหลานมาทุกคนว่า เนี่ยคือความลับของการที่จะมีชีวิตที่มีความสุขและยืนยาวนานได้ไปตลอดระยะยาวๆแบบเป็น 90 ปีแบบนี้นะฮะเป็นเรื่องเล่าอะนะของกษัตริย์2คนนะฮะคนแรกเนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่มีตำนานทุกคนรู้จักกันดีนะฮะก็คือ King Midas King Midas เนี่ยผมเล่าคร่าวๆนะจำได้ไหมว่า King Midas ขอพรจากพระเจ้าบอกว่าขอให้ทุกอย่างที่เขาจับกลายเป็นทองหมดแล้วก็กลายเป็นว่าจับทุกอย่างก็เป็นทองจริงๆนะฮะเอาหงอาหารอะไรลูกเมียอะไรก็จับเป็นทองหมดนะ ก็เละถูกไหมฮะแล้วอีกคนหนึ่งที่พูดถึงในเคสนี้ก็คือซึ่งไม่มีอยู่ในตำนานแล้วเขาเรียกว่า King Shit นะฮะก็คือ จับอะไรก็ everything he touches turn to shit นะฮะซึ่งแบบว่า ก็ตรงข้ามกับ King Midas นะฮะแย่พอกันหนักพอกันนะฮะเขาบอกว่าในชีวิตนะคุณปู่บอกนะบอกว่าในชีวิตเนี่ยนะลูกหลานเนี่ยจะได้เป็นทั้งสองอ่ะแปลว่าอะไรนะฮะพูดถึง King Midas ก่อนนะครับ King Midas เนี่ยมันจะเขาคุณปู่บอกว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยนะ มันก็จะเหมือนกลายเป็นจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดใช้คำนี้ละกันนะครับ ในช่วงความรุ่งเรืองแบบนี้นะฮะ เราต้องมีความประพฤติที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ไม่งั้นจะกลายเป็นคนที่เรียกว่า ไม่น่าคบหาสมาคมด้วย นะฮะ คือเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ neither when you win are you as good as you think you are nor when you lose are you as bad as people think you are แปลว่าในตอนที่คุณประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยคุณไม่ได้เก่งอย่างที่คุณคิดว่าคุณเก่งขนาดนั้นหรอก ในขณะเดียวกันก็เหมือนกันตอนที่คุณล้มเหลวเนี่ยคุณก็ไม่ได้แย่เหมือนที่คนอื่นคิดว่าคุณหรือว่าแม้กระทั่งตัวคุณเองคิดว่าคุณแย่ขนาดนั้นหรอกนะครับมันเป็นอะไรกลางๆสิ่งที่คุณปู่สอนก็คือว่า อย่าทะนงตน เลย แม้แต่นิดเดียว นะครับในนี้เขาใช้ว่า avoid pride at all cost เลยนะคืออย่ารู้สึกทะนงตนเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ pride ในที่นี้คงแปลว่าความทะนงตนหรือว่าภาคภูมิใจตัวมากเกินไป นะฮะแล้วก็ keep your feet on the ground คือทำให้ตัวเองแบบติดดินมากที่สุด อันที่สองครับ king shit นะฮะอันนี้ก็หนักเขาบอกว่ามันจะมีช่วงเวลาเหมือนกันที่คุณจับอะไรเนี่ยมันก็เจ๊งหมดเลยนะฮะแล้วคุณก็เหมือนจะทำลายทุกคนที่รักคุณทุกอย่างเนี่ยคุณจะแบบคือมันเละเทะไปหมดเลยทำอะไรก็พังว่างั้นเถอะจับอะไรก็พัง สถานการณ์แบบนี้สิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือ damage control หรือว่า minimize damage ลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะครับลดความสูญเสียในเหตุการณ์ให้ได้มากที่สุดเป้าหมายไม่ใช่การหยุดเรื่องนั้นบางทีมันหยุดไม่ได้จริงๆลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดและระมัดระวังสิ่งที่เราเรียกว่า collateral damage collateral damage คือประชาชนอ่ะคือสมมติว่าทหารยิงกัน2ฝ่ายประชาชนคือ collateral damage ก็คือแบบว่ามันเป็นความเสียหายที่ช่วยไม่ได้นะฮะให้ระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณรักเพื่อนบ้านของคุณหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานนะครับดังนั้นเนี่ยหลักการที่2ของที่คุณปู่สอนเนี่ยนะฮะก็คือว่าให้คิดเรื่อง damage control นะฮะให้คิดว่าจะทำยังไงให้สถานการณ์นี้เนี่ยมันทำร้ายคนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ให้เอาสมองทั้งหมดมา ไม่ต้องโมโหใครไม่ต้องอะไรนั้นนะเอามาคิดว่าจะ ลดความเสียหายจากกรณีนี้ได้อย่างไรบ้างทำสองอย่างนี้แล้วชีวิต คุณจะมีทั้งเงินจะมีทั้งคนรักแล้วก็จะมีความสุขด้วยนะฮะเขาบอกว่าคุณปู่แถมให้อีกนิดนึงบอกว่าสิ่งที่คุณปู่พยายามหลีกเลี่ยงมากที่สุดในชีวิตคือการเถียงการถกเถียงการเถียงกันแบบเอาอารมณ์ใส่กันประมาณนี้มันไม่ช่วยแก้ปัญหานะฮะเจรจาช่วยแก้ปัญหานะครับการฟ้องร้องช่วยแก้ปัญหาแต่ไม่ใช่การเถียงแบบเอาอารมณ์ไปใส่กันไม่มีประโยชน์นะฮะคือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าฝั่งนู้นทำผิดเนี่ยก็ไปเจอที่ศาลเลยก็ได้อย่างนี้นี่ถือว่ามีประโยชน์มากกว่าที่จะไปนั่งเถียงกันใส่อารมณ์ใส่กันนะฮะคือเอาให้มันแบบรู้เรื่องไปเลยดีกว่านะครับนี่คือหลักคิด นะครับขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดี